สวัสดีครับพี่น้องในช่องพระแท้สบายใจวันนี้จะเล่าเรื่องโค้ด นะครับเกี่ยวกับโค้ดสำหรับวันนี้จะรุ่นรวยรวยรวยสามรวยเดี๋ยวไปชมครับ ก็ลองมาชมกันดูนะครับ ก็จะชัดบ้างไม่ชัดบ้างเพราะเป็นเหรียญเงินนะครับ สิ่งที่เป็นห่วงก็คือมีกรณีข้อพิพาทเคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ ข้อเท็จจริงเคยเกิดขึ้นมาแล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับไม่ได้อธิบายให้กลัวนะครับแต่อธิบายให้เข้าใจ แล้วก็อธิบายให้ มีข้อมูลแล้วก็จะได้เรียนรู้ป้องกันตัวเองสำหรับ แฟนๆหรือ FC ในช่องพระแท้สบายใจทุกท่านนะครับรวมถึงต่างสายที่เข้ามาร่วมกันศึกษาเนื่องจากรุ่น3รวยนี้เนี่ย นะครับ มีประเด็นค่อนข้างจะ หลากหลายนะครับนอกจากเหรียญเก๊ทั้งดุ้นแล้วเก๊ทั้งเหรียญ เก๊ทั้งโค้ดอันนี้เราดูง่ายนะครับแต่ถ้าเหรียญแท้ พระแท้เหรียญแท้ แล้วโค้ดเก๊นะครับและเพื่อไปหลอกหรืออัพราคาจากเรานะครับเช่นเหรียญนวะไปบอกเป็นเหรียญเงินอย่างนี้เป็นต้นเหรียญทองแดงไปบอกเหรียญสตางค์โดยการเอาไปย้อมผิวหรือชุบผิว ให้มันเป็นสตางค์ให้มันเป็นเงินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นจะเล่าสู่กันฟังเอาไว้สำหรับพี่น้องในช่องพระแท้สบายใจด้วยความ ห่วงใยจากใจจริงเลยนะครับ เวลาเอาพระคนอื่นมาส่งมาให้มาเช็คส่งภาพมาให้เช็คก็ดีแล้วก็ สอบถามก็ดี ตัวนี้แท้ไหมครับดีไหมครับโค้ดตัวนี้เนี่ย จะเห็นเบลอๆนิดนึงนะครับคือโค้ดดอกบัวถ้าโค้ดดอกบัวเทียมเนี่ยหรือเก๊เนี่ยครับอยู่ในพระแท้นะจะลึกจะไม่มีเม็ดเดี๋ยวผมนี่นะครับจะเห็นประมาณนี้ นะท่านดูนะจะมีอริยบทมีเสี้ยน มีการตอกลงไปในลักษณะที่มี3ตุ่มซึ่งมันเป็นเนื้อเงินซึ่งไม่สามารถจะดึงให้ได้ชัดกว่านี้แหละ ผมทดสอบมาก่อนแล้วนะครับทำไม่ได้ก็จะได้ประมาณนี้ นะทีนี้ ก็ด้วยความเป็นห่วงกันแหละก็จึง อยากจะเอามาเล่าให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูไอ้ตรงโค้ด ข้างบนนิดหนึ่งนะครับเนี่ยโค้ดข้างบนนะเนี่ยครับก็ข้างบนจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ เป็นตัวเดียวกันหมดแต่ตอกแยกเนื้อไว้ในลักษณะแบบนี้เนี่ยครับโค้ดตัวนี้ก็คือตัวนะ เดี๋ยวผมเอียงข้างให้ดูนี่จะได้เห็นนะชัดๆแต่ก็ตอกลักษณะแบบนี้ก็จะได้ดูรู้ว่า เนี่ยครับตอก เห็นไหม มีเอกลักษณ์ให้จดจำนะมีความหมายนะครับที่ผมให้ดูเนี่ยท่านดูนะ ลักษณะของตัวโค้ด เก๊ไม่มีแบบนี้นะครับไม่มีแบบนี้ก็จะเห็นอีกลักษณะหนึ่งแค่คล้ายๆตัวนะเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนวะที่เราให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเป็นนวะจะตอกตรงนี้ที่เห็นอยู่นี่ที่ท่านกำลังเห็นอยู่เนี่ยนะครับแล้วไปตอกโคดดอกบัวที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยครับ แต่เป็นโคดดอกบัวเก๊แต่เหรียญแท้ ก็ไปอัพไปชุบเป็นเงินก็จะขายเป็นเหรียญเงินกันได้ซึ่งเขาโดนกันมาแล้ว นะ ดังนั้นเหรียญเงินก็เล่นกัน 2-3 หมื่นเมื่อก่อน 3-4 หมื่นนะ รวยรวยหรือ3รวยเหรียญเงินเดี๋ยวนี้ก็เหลือ 20,000 บวกลบแล้วแต่สภาพแล้วแต่ ทุนใครก็ทุนใครแล้วแต่ความพอใจของคนสองคนอันนั้นผมไม่ก้าวล่วงเรื่องราคานะครับ แต่ที่อยากจะย้ำเตือน เพื่อนพ้องน้องพี่นักสะสมรุ่นใหม่ในช่องพระแท้สบายใจตรงนี้ก็คือว่า พระรุ่นนี้เนี่ยตัวตอกเดียวกันตั้งแต่ทองคำลงมาทองคำ เนื้อเงินเนื้อสตางค์นวะทองแดง5เนื้อจะเป็นตัวตัดเดียวกันดังนั้นเมื่อเกิดตัวตัดเดียวกันก็แปลว่าพระแท้เดียวกันสามารถเอาไปแปลงร่างย้อมผิว เป็น เนื้อนู้นเนื้อนี้ได้อีกเช่นเดียวกัน เพราะว่ามนุษย์หัวใสมีอยู่ตลอดกาลอยู่แล้วนะครับก็จึง อยากจะเตือน พี่น้องเดี๋ยวผมให้ดูนวะอีกสักนิดก็ได้นวะผมมีนะเดี๋ยวผมให้ดูนวะแล้วก็ ว่านวะ ลักษณะโค้ดเป็นยังไง เนี่ยครับโค้ดนวะ เนี่ยครับโค้ดนวะ เห็นไหมนวะก็จะเห็นไหมตัวเดียวกันนะ เนี่ยครับนวะ เดี๋ยวผมปรับนิดหนึ่งนะจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะเพราะว่า เนี่ยครับ พอต่อไปแล้วมันจะมีลักษณะแบบนี้ นะต่อไปแล้วลักษณะจะมีแบบนี้ เนี่ยครับ ข้างในเนี่ยก็จะเห็นรอยร่องรอยต่อไหมถ้าเป็นนวะก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้ แล้วก็จะเห็นเสี้ยนลายๆไหมครับ นะจะเห็นเสี้ยน เดียวกับตัวเนื้อเงินนะอันนี้ให้ท่านเรียนดูไว้เนี่ยครับนวะองค์เนี้ยสมมติว่าแล้วเขามีโคดเดียวใช่ไหมมีโคดตรงนี้เราไปตอกดอกบัวเก๊แต่พระแท้นะก็ไปอัพเป็นดอกบัว ก็ไปอัพเป็นเหรียญเงินที่มีดอกบัวสมบูรณ์แบบแล้วก็เอาไปชุบตัวโดยการเลี่ยมทองนู่นนั่นนี่นะก็ทำให้ท่านเกิด การตัดสินใจได้แล้วก็ขายราคาที่ เข้าใจว่า ได้ราคาถูกนะครับเข้าใจว่าได้ราคาถูกก็จะเสียหายตามมาเท่านั้นเองดังนั้น แต่อย่างน้อยก็ยังได้พระแท้นะครับอย่างน้อยก็ยังได้พระแท้ดีกว่าไปได้ เนี่ยครับอันนี้เงิน ดีกว่าไปได้พระเก๊พูดง่ายๆนะเนี่ยเงิน เนี่ยครับจะเห็นเสี้ยนแบบนี้ลายๆอย่างเงี้ยไหม เนี่ย นะครับถ้าเอาไฟขับช่วยจะเห็นนิดๆเวลาส่องเราก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับแต่ทีนี้ว่า ผม ขยายจากกล้อง 10x มือผมจะสั่นนะและผมอยากให้ดูอะไรดีๆเนี่ยผมก็อยากจะ ให้มันโอเคหน่อยนะครับ ครับก็จะประมาณนี้ นะ ก็จะประมาณนี้ฮะลักษณะการตอกจะมีสันมีร่อง มีสูงมีต่ำพูดง่ายๆมีมิตินะไม่ใช่ว่า ลึกโบลงไปอย่างเดียวแล้วก็มีแค่รูปดอกบัวอันนี้ไม่ใช่นะครับเนี่ยลักษณะ ผมให้ท่านดูเป็นมิติหลายมิติเวลาส่องจริงๆถ้าไฟเราส่องด้วยกล้อง 10x เนี่ยเราจะเห็นแบบนี้นะครับจะมีเสี้ยนที่พอ แยกได้ว่า โค้ด ตัวแท้หรือว่าโค้ดตัว ทำซ้ำเลียนแบบนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยดีเสมอมาก็ด้วยความห่วงใยกันจากใจจริงประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ